มันเป็นเรื่องปกตินะครับก็คือโดยหลักการเนี่ยนะครับคือศาสตร์บอกว่าถ้าเกิดเด็กไม่เกิน อายุไม่เกินสิบสองปีเนี่ยนะครับ จะต้องอะไรครับจะต้องเล่นตามลำดับขั้นอะไรต่างๆเนี่ยโอเคนั่นนั่นคือศาสตร์ของ นักกีฬาหรือว่าศาสตร์ของการพัฒนานักกีฬาซึ่งผมปฏิเสธไม่ได้ว่าในการพัฒนาเด็กมันก็ต้องเป็นเป็นไปตามกระบวนการแต่ มันมีอีกบริบทหนึ่งหรือว่ามิติหนึ่งซึ่งถ้าเกิดดำเนินการอย่างนั้นครับมันอาจจะในหนึ่งร้อยคนเนี่ยมันอาจจะมีเด็กอยู่หนึ่งคนหรือสองคนที่มีศักยภาพที่สามารถที่จะอะไรครับคือโตเร็วหรือพัฒนาเร็วมากกว่าเด็กรุ่นเดียวกันซึ่งถามว่าถ้าเกิดผมบล็อก เด็กเหล่านั้นไว้แล้วไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ได้ขยับขึ้นพัฒนาเวทีไม่มีชั่วโมงบินให้เขาไม่มีเวทีให้เขาเล่นผมว่าเด็กนั้นมันมันก็เหมือนไม่แตกต่างจากการที่เราดองเด็กไว้นะครับถ้าเกิดเรารอว่าอ๋อให้ถึงรุ่นอายุเขาก่อนแล้วค่อยเขาเล่นเต็มผมว่า มุมนี้ก็อาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปงั้นในความคิดของผมเนี่ยคือถ้าเกิดเด็กมีความสามารถโอเคนะครับ เเราอาจจะได้ให้ให้เด็กโอกาสเด็กในการลงทำหน้าที่บ้างนะครับแต่อาจจะไม่เต็มเวลานะครับแต่นั่นคือเป็นการสร้างความอะไรครับความมั่นใจให้กับเด็กว่าเฮ้ยเราสามารถเล่นได้นะมันจะเกิดแรงจูงใจว่า ถ้าเกิดเราอยากเก่งกว่านี้ นะครับหรืออยากมีความสามารถมากกว่านี้อยากเข้าเข้าตานะครับทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติมากกว่านี้ฉะนั้นเขาก็ต้อง พัฒนาตัวเองให้มากขยันให้มากมีวินัยให้มากอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการพัฒนาครับผมตรงนี้ต้องต้องยอมรับนะครับนะผมต้องยอมรับก็คือทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดนะครับแต่เป้าหมาย ของเรานะครับกับเป้าหมายของทีมต่างๆแน่นอนว่ามันมันต่างกันแน่ๆเป้าหมายของผมจริงๆผมมองว่าเนี่ยอย่างผมปั้นเด็กเด็กน้อยขึ้นไปปีนี้ผมอาจจะใช้ไม่ได้ปีหน้าผมอาจจะใช้ไม่ได้แต่อีกสองปีหรือสามปีข้างหน้านะครับสิ่งที่ท่านอาจจะดู ดูว่ามันไม่ใช่มันอาจจะใช่อีกในสามปีหรือสี่ปีข้างหน้าหรือปีต่อๆไปก็ได้ก็จะเป็นอีก มุมมองหนึ่งที่ทางทีมงานโค้ชสตาฟทีมชาติเนี่ยนะครับ สามารถที่จะมาเห็นนักเตะหรือว่าส่งเสริมให้นักเตะไม่ว่าจะรุ่นอายุขนาดไหนก็ตามแต่นะครับได้ได้ได้มีเวทีในการในการแสดงออกนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นักกีฬาฟุตบอลชายที่เดินเตะเดินสายนะครับยูทูบเบอร์หรืออะไรต่างๆไปทำข่าวแต่ผู้หญิงเนี่ยถูกบล็อกจากจากการสื่อสารอะไรต่างๆตรงนี้มันก็เลยทำทำให้แคบเห็นว่า ผมมองว่าทุกสโมสร นะครับหรือว่าคนที่ทำทีมฟุตบอลหญิงเนี่ยครับควรจะเนี่ยครับต้องต้องขอบคุณไทยพีบีเอสเลยครับที่ที่จัดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นครับผม